ครับจะเป็นการติดชิ้นที่3นะครับชิ้นที่3คือ ชิ้นตรงนี้นะครับถ้าดูจากในรูป นะครับมันจะเป็นเขียวขาว นะครับถ้ารถคันไหนสีดำ มันต้องใช้สีดำติดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถเป็นรถสีแดงสีเทาสีน้ำเงินมันจะมีเส้นดำตัดตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือชิ้นที่3ชิ้นที่3มันจะเป็นใบ เป็นตัวแผ่นของสีขาว นะครับตัวที่ให้ไปนะครับมันจะแบ่งเป็น RL นะครับแล้วก็ติดฝั่ง L นะครับก็คือชิ้นนี้คือชิ้นที่3ชิ้นที่3มันจะอันใหญ่กว่าเขา นะครับนี่คือชิ้นที่3เนาะ วิธีการวัดนะครับให้วัด ชิ้นที่3เนี่ยให้วัดจากทางด้าน ขวามือ นะครับให้สติ๊กเกอร์สีขาวนะครับมันกินสีเขียวมาประมาณ1มิล นะครับมาประมาณ1มิล มันอยู่ลักษณะนี้ นะครับให้ปลายสีขาวเลยมุมเลยส่วนหักส่วนเหลี่ยมนะครับ นิดนึง ครับ แล้วก็เอาสีขาวเนี่ยอย่าลืมนะครับให้สีขาวมันทับมันจะเห็นรอยลักษณะนี้ เห็นไหมครับสีขาวมันจะทับบนสีเขียว นะครับ ถามว่าทับทำไมเพื่อไม่ให้สติกเกอร์สีเขียวนั้นมันเด้งออกมา หรือไม่ให้สติกเกอร์สีอื่นๆนะครับที่อยู่ด้านใต้เนี่ยมันเด้งออกมานะครับเพื่อความ คงทน นะครับ ลักษณะนี้ ถ้า อยากให้มันลื่นง่ายๆก็ใช้ผ้า นะครับใส่นิ้วชี้รีดมา ค่อยๆรีด ถ้าติดอันนี้เป็นนี่ แรปสีทั้งคันได้สบาย ไม่ ลำบาก เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะฮะ ไม่ต้องกลัว ทีนี้เราก็ใช้คัตเตอร์ นะครับ ถ้าคนมือไม่นิ่ง ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ครับ ใช้ไม้บรรทัดวางไว้ตามแนวให้มันตรงกับแนวสีเขียวนี้นะฮะ พอวางตามแนว เสร็จปุ๊บเราก็ลงคัตเตอร์เบาๆนะครับไม่ต้องลงหนักเดี๋ยวเข้าสีรถ ปึ๊บ กรีดเข้ามาพอประมาณ แล้วก็ดู นะครับ เกินมานิดนึงแล้วก็แต่งไป นะครับอันนี้ก็คือติดชิ้นที่3ชิ้นที่3ก็จะมี หางของสีขาวอีกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไดร์กดไปได้เลย ให้มันร้อน เป็นไปได้ติดทุกครั้งไดร์ทุกครั้งนะฮะ ไดร์เก็บ ต่อไปมันจะเป็นหางของสีขาวก็คือตัวถัดมาเลยครับ ตัวนี้เป็นชิ้นที่3นะครับชิ้นที่4จะอยู่ถัดมาเลยฮะ ออกมาปุ๊บ ก็ติด เหมือนเดิม ตัวนี้ปล่อยให้มันเกินมาได้ครับค่อยแต่งเอา ประมาณนี้นะฮะ ให้มันกินสีเขียว บ้างก็ได้นะครับ ให้มันทับกับสีเขียว นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ปึ๊บ ปล่อย ไปได้เลย ตรงนี้มีโป่ง เล็กน้อยคัตเตอร์จิ้ม จิ้มเบาๆ แล้วก็ได โอเคก็หลุดนะฮะ ทีนี้เราก็มาไดปลาย นะครับในชิ้นที่4ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันเกินมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันตรงแล้วก็ไม่ต้องตัดมัน นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ ชิ้น ที่4เนาะ ถ้ามันเกินมาเยอะ ก็ตัดออกนิดนึง พอประมาณพอสวยงาม ต่อไปนะครับเป็นตัดขอบดำ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัดขอบดำกันนะครับ